สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยกับฟุตบอลซุปเปอร์เกรียน วันนี้ทีมงานมีเรื่องราวของดิเอโก้ มาราโดน่ามาฝากกันครับ นับเป็นปีแห่งการสูญเสียของวงการกีฬาอย่างแท้จริง เพราะเมื่อช่วงเดือนมกราคม วงการบาสเกตบอลต้องสูญเสียตำนานแห่ง เอ็น บี เอ อย่างโคบี้ ไบรอัน จากเหตุการณ์อุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่ลอสแอนเจลิส โดยวัย สี่สิบเอ็ด ปี นับเป็นข่าวร้ายรับต้นปี หนำซ้ำในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา วงการฟุตบอลต้องสูญเสียตำนานหัตถ์พระเจ้าชาวอาร์เจนตินา อย่างดิเอโก้ มาราโดน่า เจ้าของฉายาเสือเตี้ย โดยวัย หกสิบ ปี จากภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน กลายเป็นข่าวที่ช็อกแฟนบอลทั่วโลก วันนี้จลคอบอลและทีมงาน ขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูเส้นทางการค้าแข้งของมาราโดน่า เพื่อเป็นการไว้อาลัยในการจากไปครั้งนี้กันครับ ดิเอโก อาร์มันโด มาราโดน่า เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่เมืองลานูส ประเทศอาร์เจนตินา ด้วยพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ทำให้เขาฉายแววการเป็นยอดนักเตะออกมาตั้งแต่อายุเพียง แปด ขวบ มาราโดน่าเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับทีมท้องถิ่นอย่างเอสเตลล่าโรชา ก่อนจะได้ไปอยู่กับทีมเยาวชนของอาร์เจนติโนจูเนียร์และสร้างประวัติศาสตร์โดยการเป็นนักฟุตบอลที่อายุน้อยที่สุดในลีกของอาร์เจนตินาโดยวัยเพียง สิบห้า ปี โดยฝีเท้าที่เก่งกาจก็ทำให้เขาได้ย้ายมาอยู่กับทีมมหาอำนาจอย่างโบคาจูเนียร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ก่อนที่ฟอร์มจะไปเข้าตาทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าของสเปน และได้ย้ายไปร่วมทัพโดยค่าตัวราว เจ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกในขณะนั้น และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเป็นราชาลูกหนังของชาวอาร์เจนตินา หลังจากพาทัพอาซูกรานาคว้ามาได้ สาม โทรฟี่ มาราโดน่าก็ได้ย้ายมาเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมในเมืองเนเปิลอย่างนาโปลี แฟนบอลเข้าไปรอต้อนรับในวันเปิดตัวของเขาราว เจ็ดหมื่นห้าพัน คน ซึ่งถือเป็นสถิติโลกในช่วงเวลานั้นเช่นเดียวกัน การมาของมาราโดน่าเปรียบเสมือนแสงแห่งความหวังที่ทำให้สโมสรเล็กๆได้เติบโตในโลกของลูกหนัง และสิ่งที่ชาวเมืองเนเปิลไม่คิดว่าพวกเขาจะได้สัมผัสมันเลยในชีวิตนี้ก็กลายเป็นจริง กัปตันทีมอย่างดิเอโก้ มาราโดน่าพาทัพนาโปลีเป็นแชมป์ลีกสูงสุดของอิตาลีถึงสองสมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และยังเป็นสองสมัยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งพาทีมสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ยูฟ่าคัพได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ซึ่งถือเป็นความสำเร็จครั้งแรกหลังจากก่อตั้งสโมสรมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก มาราโดน่าเปรียบเสมือนเทพเจ้าของชาวเนเปิล เขาทำให้ทั้งเมืองกลับมามีชีวิตชีวา ถูกตรอกซอกซอย บนกำแพง บนถนน หรือแม้แต่บ้านเรือน ต่างก็เต็มไปด้วยรูปวาดของเทพเจ้าลูกหนังของพวกเขา โดยมาราโดน่าลงเล่นให้กับนาโปลีไปกว่า สองร้อยห้าสิบเก้า นัด ทำได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ประตู กับอีก ยี่สิบเก้า แอสซิสต์ เช่นเดียวกับอาร์เจนตินา ชาวอาร์เจนตินารักมาราโดน่าจนสุดหัวใจเช่นเดียวกัน นั่นก็เพราะเขาไม่เคยปฏิเสธการลงเล่นให้กับทัพอินทรีฟ้าขาวเลย ไม่ว่ารายการดังกล่าวจะมีความสำคัญมากน้อยเพียงใด แม้กระทั่งการแลกด้วยการเล่นเกมลีกที่อิตาลี และขึ้นเครื่องมายังอาร์เจนตินาทันทีหลังจบเกม เขาก็ไม่เคยบ่น เพราะเขาถือว่าการเล่นให้กับอาร์เจนตินาถือเป็นเกียรติที่สุดกับชีวิตนักฟุตบอลแล้ว และไฮไลท์สำคัญของเขากับทีมชาติอาร์เจนตินา ก็คือในศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่เม็กซิโก อาร์เจนตินาที่นำโดยมาราโดน่าที่ได้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี ต้องโคจรมาพบกับทีมชาติอังกฤษที่นำโดยปีเตอร์ชิลตันและแกรี่ลินิเกอร์ในรอบแปดทีมสุดท้าย นอกสนามทั้งสองประเทศกำลังมีข้อพิพาทในเรื่องเกาะฟอกแลนด์ ทำให้ในสนามก็ไม่ต่างอะไรกับการทำสงคราม การแข่งขันจบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง แม้หนึ่งประตูจะเกิดจากการเล่นที่ไม่ถูกกติกาจนถูกเรียกว่าเป็นประตูจากหัตถ์พระเจ้า แต่ลูกที่สองมันก็มาจากความเก่งกาจของเขาล้วนๆ มาราโดน่าแต่บอลจากกลางสนามก่อนจะพลิกหลบสองผู้เล่นแดนกลางของอังกฤษและเลี้ยงจี้แหวกผ่านสองแนวรับและหลุดเข้าไปดวลเดี่ยวกับปีเตอร์ชิลตันและยิงสวนตัวของเขาเข้าไป จนถูกเรียกขานว่าเป็นประตูแห่งศตวรรษ ก่อนที่จะหักปากกาเซียนและพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งนั้นมาครองได้สำเร็จ จากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มาราโดน่าก็กลับมาค้าแข้งในสเปนอีกครั้งกับเซบียาแต่ก็เป็นเพียงระยะสั้นๆ ก่อนจะตระเวนค้าแข้งกับทีมในบ้านเกิดอย่างนิวเวลโอลบอยและแขวนสตั๊ดกับโบคาจูเนียร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มาราโดน่าถือเป็นนักเตะที่ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าในทุกๆด้าน ทั้งในและนอกสนาม จนในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต ที่เขาต้องเข้าไปเกี่ยวพันกับอบายมุขต่างๆ จากนั้นมาราโดน่าก็หันมารับงานกุนซือ โดยคุมทั้งในทีมชาติอาร์เจนตินา และระดับสโมสรในอเมริกาใต้ รวมถึงตะวันออกกลาง ผมมีความสุขมากนะ ฟุตบอลมอบทุกอย่างให้กับชีวิตของผม มากกว่าที่ผมคิดเอาไว้เลยล่ะ หากผมไม่มีเรื่องยาเสพติดในตอนนั้น ผมคงได้เล่นฟุตบอลได้นานกว่านี้ ส่วนตอนนี้ผมอยากให้โรคระบาดหายไปโดยเร็วที่สุด อาร์เจนตินาจะได้ก้าวไปข้างหน้า ผมต้องการให้ชาวอาร์เจนตินผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดี นั่นคือบทสัมภาษณ์ครั้งสุดท้าย ก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจอย่างสงบในวัย หกสิบ ปี จากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของชาวอาร์เจนตินและแฟนฟุตบอลทั่วโลก ทิ้งเอาไว้เพียงแค่คำว่า ตำนานของโลกลูกหนัง และเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ดีที่สุดที่โลกนี้เคยมีมา